เมื่อวาน มีคนมาถามว่า หนูปฏิบัติธรรม หนูสวดมนต์ สวดธรรมจักร ใช้เวลาสวดมนต์เป็นชั่วโมง แล้วนั่งปฏิบัติ อีกเป็นชั่วโมง แต่ทำไม หนูถึงได้ เจ็บไข้ได้ป่วย เดี๋ยวโรคโน้นมาเดี๋ยวโรคนี้มา จนกำลังใจ ของหนูนั้น ไม่อยากที่ จะประพฤติปฏิบัติธรรม อีกต่อไปแล้ว ก็เลยตอบว่า มึงยังไม่ได้ปฏิบัติธรรม ถ้ามึงเป็นคนปฏิบัติธรรม มึงต้องยอมรับ ความเป็นจริงว่า เมื่อเราเกิดมาแล้ว สิ่งที่เราหนีไม่พ้น คือความเจ็บความแก่และความตาย มันเป็นธรรมดาของโลก เมื่อเรามีร่างกายแล้ว เราก็ต้องมีเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นของธรรมดา ไม่มีใครในโลกนี้ ที่จะหนี ความเจ็บไข้ได้ป่วยไปได้ แม้แต่องค์ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์เป็นจอมสัพพัญญู ยังไม่สามารถหนีตาย หนีเจ็บหนีแก่ได้เลย แล้วเราเป็นใคร ถ้าเราคิดว่าการที่เราประพฤติปฏิบัติธรรม เพื่อไม่ให้เกิดโรคะ ไม่ให้เกิดโรคนั้น แสดงว่า เราไม่ได้ตั้งใจ ที่จะประพฤติปฏิบัติ ให้พ้นจากความทุกข์ ที่เรียกกันว่า พระนิพพาน คนที่ประพฤติปฏิบัติธรรมจริงๆต้องเป็นผู้ยอมรับ ในความเจ็บไข้ได้ป่วย ว่ามันเป็นของธรรมดาในโลก และยอมรับ ในกฎตามความเป็นจริงว่า อนิจจังทุกขังอนัตตา สังขารร่างกายนั้น มันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์ มันไม่ใช่ตัวตนของเรา เราไม่ควรไปยึดมันถือมัน จนเกินเหตุเกินปัจจัย ถ้าเราไปยึดมั่นถือมั่น เกินเหตุเกินปัจจัยแล้ว เราจะมีแต่ความทุกข์ เพราะฉะนั้น ถ้าเราอยากจะเป็นผู้ปฏิบัติธรรม เราก็ต้องอยากเป็นผู้ปฏิบัติให้พ้นจากความทุกข์ เพราะว่าถ้าเรายังเวียนว่ายตายเกิด เราก็ต้องพบกับความแก่ความเจ็บความตาย ซึ่งสิ่งเหล่านี้ เราไม่สามารถ หนีพ้นไปได้ แม้แต่สักคนเดียว เพราะฉะนั้นแล้ว ขอให้มึงจงคิดใหม่ว่า มึงปฏิบัติธรรมเพื่ออะไร ถ้ามึงปฏิบัติธรรมเพื่ออยากพ้นทุกข์ มึงก็ต้องยอมรับ ความเป็นจริงได้ แต่ถ้ามึงปฏิบัติธรรม เพื่อหวังว่าไม่ให้เกิดความเจ็บไข้ได้ป่วยนั้น เสียเวลาปฏิบัติ เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ขอเตือนพวกเราทุกคนว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ขอให้เราจงมีใจที่หนักแน่น มีขันติบารมีเป็นที่ตั้ง แล้วยอมรับความเป็นจริง แล้วชีวิตจิตใจของพวกเรานั้น จะมีแต่ความสุขความเจริญ